คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมนตการผ้ารวยและแม่หน่อยผ้ารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้ค่ะแอดกะเดินทางนะคะ มาตามต่อตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ กับคุณแม่ทุมนะคะ งวดที่ผ่านมา 07 กับเขานะคะ เขาเต็มๆนะคะ งวดก่อนนั่นกับเขา 02 นะคะสองงวดติดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมที่ ตัวเลขแนวทางจากแม่ทุมนะคะเพิ่นให้ถูกนะคะให้ถูกให้เขามาสองงวดติดแล้วเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะคะ แอดกะได้มาตามต่อให้กับ FC แฟนช่องเนาะค่ะ มาไปเบิงไปฟังนำกันนะคะ ว่าแม่ทุมเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
มื้อนี้มาหลายคนครับพี่น้องเจ๊จินดาก็มานำมาที่บ้านแม่ทุมจักหน่อยเจ๊จินดาเราสิ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ทุม
สวัสดีค่ะสวัสดี
เจ๊จินดาพุ่นอยู่ทางพุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้เที่ยวมาก่อนพี่น้องสวัสดีค่ะ
อ๋อเจ๊สิเที่ยวมาแล้วครับ
มาเห็นหมาก มาเห็นหมากมาเจ๊
ก็มานำพี่น้องครับ
แม่นค่ะสวัสดีค่ะ
จักหน่อยเจ๊เราก็สิเที่ยวหมากเที่ยวหมาก
โอ้ยคนขี้ลุก
เอาคนลูกป่ะแม่
แล้วเราก็สิให้แนวทาง
คนลุก
ขนลุกแล้วแม่ทุม
ไปจังซั่นตัวเจ๊
เออ
ขนลุกแล้ว
คนลุกแล้วเห็นเจ้
อ้าวแม่ทุ่มก็เห็นเจ๊จินดา
เอาเห็นเจ๊จินดาคนลูกว่าสั้นค่ะ
ขนลุกเลยแม่ทุ่มก็ได้
หนาวร้อนร้อนแล้ว
เข่าสองงวดติดแล้วเนาะแม่ทุม
ค่ะ โอ้ย
โอ้แม่ทุ่มไปได้เลขมาแต่ไสงวดบางนึงคือคักคือแน่แต่ว่า
เอาอยู่เฮียนนี่ล่ะ
อันท้องปุ้งนั่นบ่ฮะ
ฮะ
อันท้องปุ้งบ่ฮะ
อันท้องกุ้ง
ท้องปองฝันนั่นบ่ฮะ
สิแม่นเท่าใดมันฝันหลายอย่าง
ท้องกุ้งอัน พ่อใหญ่สอตีก็มีอยู่07
เออ
บ่ ผมก็ลืมแล้วตัวเลข
ท้องกุ้ง ท้องปุ้งท้องปุ้งมันท้องปุ้งบ่มีผัว
ท้องปุ้งบ่มีผัวนั่นแหม
เออท้องปุ้งบ่มีผัว คนท้องใดแฮงปุ้งขึ้นปุ้งขึ้นวะนี่
คนท่วงแหงใหญ่ขึ้น
แฮงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตายสิไปออกลูกบ่ออกใส่น้ำบัดกูมาอายคนเด้ท้องปุ้งบ่มีผัว
ได้จะบ้องวันนี้ได้หรือไป
ฮะ
ไปหรือไป
วันนี้มีแนวทางไปล่ะแม่ทุ่มงวด
งวดนี้ยังบ่ทันได้มีแต่บอกแนวทางเก่า
บ่ โอ้มีแต่แนวทางเก่าก็บ่เป็นหยังมาเยี่ยมมายามกันพาพี่น้องกันมาเยี่ยมแม่ทุ่ม
โอ้เสียแม่เปียกเห็นอยู่
ก็บ่แน่แล้วหาจะมีแนวทางเนาะ
เออ
บ่ได้จุดธูปจุดหยังตัว
บ่ทันได้ฝันอยู่
อืมเอามาอีก
<laughs>
บ่ทันได้จุดธูปบ่แม่ทุ่มงวดนี้
บ่ทันได้จุดอยู่
มันก็เพิ่งวันที่18เนาะมื้อนี้ก็ได้
มื้อใดก็นอนหลับนอนหลับเฝ้าแต่บ่เข้า
บ่
เออ
เนาะคือบ่ฝันว่ะ
มันละบ่ฝันจังว่า
งวดเนี่ย
คันหาสิฝันก็โลดบ่ยากโลดฝันเอาโลด คันหาสิบ่ฝันนี่เฮ็ดจั่งใดอยู่ก็บ่ฝัน
บ่
นอนแต่เว็นก็บ่ฝัน นอนเลิกก็บ่ฝัน หาสิฝันนี่ นอนยามมื้อเช้าตี 4ตี 5นอนก็ฝันเฉย หาสิฝัน งวดนี้ยังบ่ทันฝัน
บอกเพิ่นงวดที่ผ่านมาแม่ทุ่มหมานบ่ครับ
มันบ่ได้ซื้อมันบ่มีเงินซื้อ
โอ้แม่ทุ่มบ่ได้ลงทุน
บ่ก็ไปซื้อตั้งแต่ลอตเตอรี่อันนั้นล่ะอัน
โอ้ที่เอามาให้เบิ่ง
9339นั่นล่ะ
<laughs>
ไปซื้อส่ำนั้นล่ะ
9339มันออก92 เนาะแม่ทุ่มเนาะ
มันเพิ่นออก 92เป็นตาคันแขวอยู่เดะ <laughs> วิดหน้าวิดดังอยู่ <laughs> บ่ทันได้ฝันอยู่
07แม่ทุ่มบ่ได้ซื้อบ่ค่ะ
บ่ได้ซื้อ เขียนใส่กระดาษบอกแต่เด็กน้อย บอกแต่เขาสูซื้อให้กูแด่นี่ว่าซั่นเลขขีดธูปตกลงเป็น07พ่อว่าอยู่ว่าซั่น
อา
บอกแต่เขาซื้อเจ้าของบ่ซื้อเป็นคนขี้ลูก
อ๋อ
เขาได้นำบ่ล่ะแม่ทุ่ม
ได้อยู่
โอ้แสดงว่ามีผู้โชคหมานนำแม่ทุ่มอยู่บัดใด
เออ ได้อยู่หลานก็ได้อยู่
ร้านก็ได้อยู่ติแม่ทุ่ม
ผู้ละ 3,000 4,000
เขาเขียนให้ตัวเดียวเนาะ 07
เขียนให้เอาเฮ็ดให้เขาเบิ่งนั่นล่ะก็นั่นล่ะโอ้ก็เสียดายอยู่
ซั่วสิฝันได้เนาะซั่วสิเห็นขี้ธูปเนาะ
โอ้ยซั่วสิเห็นจั่งซั้นซั่วสิเห็น
แต่ว่างวดนี้มื้อใดสิจุดอีกแม่ทุ่มสิได้มา
มื้อใดติ
ครับ
มื้อนี้ได้จักค่ำแล้วเนาะนี่เนาะ
มื้อนี้จักค่ำล่ะ
แม่ทุ่มจุดธูปนี่สิจุดวันพระบ่ค่ะ
วันพระแต่ว่าอั่นธูปมื้อนั้นจุดมื้อวันที่
วันพระ
อั่น15ยามมื้อเช้า อั่นเอาทุเรียนมาไหว้เพิ่นทุเรียนมาไหว้เพิ่นเพิ่นมักแนวเว้ากับเพิ่นไว้แต่โดนแล้วบ่ให้จักเที่ยมื้อนั้นก็เลยเอาขึ้นให้ซะดอกสองใน
อืม
<laughs>
กับแก้ที่เคยมาฮ้องบอกเลขก็บ่ฮ้องบ่ค่ะคุณแม่เดี๋ยวนี้
ฮ้องอยู่มีแต่เสียเงิน
เอ้า
มันฮ้องยามใดก็ว่าแต่มึงอย่ามาตั๋วกูเดะ
อ๋อ
<laughs>
แต่กี้ปีกายนี่เพิ่นคือฮ้องบอกแม่นแท้
โอ๊ยฮ้องก็ปีกายนี่ฮ้องซื้อก็ถูกโลด
แม่นค่ะมาฮ้องบอกตัวใดก็ออกตัวนั้นเนาะแม่เนาะ
เออ แม่นอยู่
แต่ปีนี้เป็นแนวใหม่ติ
เป็นแนวใหม่ซะ มันก็ฮ้องว่าคือเก่าหั้นล่ะ
ห้องแบบใดล่ะแม่ทุ่ม
ฮ้องก็779ของมันคือเก่าหั้นล่ะ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> จั่งว่าว่าให้มันอย่ามาตั๋วกูเดะว่าซั้นกูเสียเงินนำมึงหลายเที่ยแล้วเดะว่าซั้นดอกว่า
ฮ้อง
ครับ
ก็บ่ซื้อนำมันดอกว่าบ่เชื่อบ่เชื่อมัน
ห่วย นะ
แต่ปีนี้ตกมาปีนี้พะนั้นจะเข้าเลขธูปกับฝันเนาะค่ะ
กับฝัน กับเลขธูป
เลขธูปนี่เข้าดีเนาะแม่ทุ่มช่วงนี้เนาะ
จ้ะ ช่วงอัน
028เนาะงวดก่อนน่ะมันก็ออก02อ่ะ
เออ งวดก่อนนั่น028เพิ่นไปซื้อเอาแต่28
มันบ่คู่หน้า
บ่ไปเจาะเอาตั้งแต่2882 <laughs> คนสิ้นดินเป็นซั้นล่ะ <laughs>
ได้เลขมาก็อยู่ที่ดวงนำเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ว่าเราสิมีดวงถูกบ่
จ้ะ
แล้วงวดแต่งวดอัน07น่ะเป็นเลขฝันเนาะค่ะกับเลขขี้ธูป
ค่ะ ก็เลยขี้ธูป
ที่แม่เห็นเป็น07นะคะ
จ้ะ
สำหรับงวดนี้คุณแม่ยังบ่ทันได้ฝันทันได้จุดธูป
ยัง บ่ทันได้เฮ็ดหยัง เฮ็ดเวียกเมื่อยนอนก็หลับเฉย วานก็ตกกาเบิดมื้อ
เพิ่น
บุ้ยตกกา
ตกกา
แต่คันให้คุณแม่คิดมักตอนนี้เนาะค่ะคิดมักเลข
ตอนนี้บ่
คุณแม่คิดมัก คือมีคิดมักในใจบ่ว่าเป็นตาสิเป็นมักตัวใดจั่งซี้น่ะแหมค่ะ
งวดนี้เดี๋ยวจะ
เป็นคือคิดมักเลขเราคิดมักนี่ล่ะ
มีมาไปไหมทุ่ม
งวดไปสิไปนี่บ่
จ้า
วันที่ 1 กรกฎาคมไหมแม่ทุ่ม
ห่วย สิคิดฟังตัวใดเนาะบาดเนาะ
บ่ทันมีคิดมักในใจบ่
คิดอยู่แล้วมันสิมาบ่พอนล่ะ
ก็บ่เป็นหยังเอาคือเราคิดมักแล้วบัดนี้เราก็รอฟังว่าเราสิฝันบ่จุดธูปสิได้คือจั่งตัวเลขที่แม่คิดมักบ่จั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ ก็ สินำ93กับ24
สินำเลขตัวเก่า
ค่ะ
สินำเลขตัวเก่า
สินำเลขตัวเก่า
เพราะว่าซื้อหลาย93บางหนึ่งแม่นบ่ค่ะแม่
แม่นแม่น
93กับ24เอา
93กับ94
24
24เอ้า
เนี่ย
24
คือได้ยินว่าเป็น94ได้ยิน93 94ซั่น
เอา93 24มันก็เลขงามเกินไปเห็นเลขอยู่ไสเนาะ24นี่
สินำเลขนี่ล่ะ
อ๋อคุณแม่สินำเลข93กับเลข 24ก็รอเบิ่งว่าคุณแม่เราจะฝัน
จ้ะ ฝันบ่
บ่แล้วก็รอเบิ่งเลขธูปเนาะคุณแม่เนาะว่าสิเข้ากับเลขที่คุณแม่อันนี้เป็นเลขที่คิดมัก
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
คิดว่ามันสิมา
คิดว่า
เพราะว่ามันก็เพิ่งวันที่18นึงเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เลขที่จะต้องตามมันบ่แม่ทุ่ม
ค่ะเลขที่สิตามอยู่นี่ คือเลขตัวเก่านี่ล่ะ
แต่ก็สองงวดติดแล้วก็ถือว่า
โอ้สุดยอดเลยเด้เนาะ
ปีนี
เริ่มโชคดี
้คุณแม่เริ่มกลับมาให้โชคนะคะ
ค่ะ
กลับมาให้โชค FC อีกแล้วเนาะค่ะท่านใดที่ตามแม่ทุมนะคะ เป็นเลขที่คิดมากไปก่อนเนาะค่ะ
คิดมักไปก่อน24กับ93
ค่ะ แล้วก็รอเบิ่งฝันสิมีฝันเกี่ยวบ่หรือว่า
คิดมัก สิมีฝันเกี่ยวบ่
กันคุณแม่เอาเลขสองตัวนี้ไปเสี่ยงเนาะค่ะเอาไปเสี่ยงคันฝันว่าจังใดก็เดี๋ยวจะมาตามต่อให้
ค่ะสิเสี่ยง
FC
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขมากต่องวด
เลขมักต่องวด
เนาะค่ะเอา
ค่ะ
คุณแม่จับยกให้ FC เพิ่นเบิ่งนะคะ จับยกขึ้นเลยค่ะคุณแม่ นี่คัน FC มักนำ คุณแม่ก็ ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะจดแล้วก็ไปเสี่ยงเบิ่งเพื่อฝันดี
เดี๋ยวจะหันมา
เพราะว่าก็ต้องรอ แม่ทุมนี่ฝันก่อนนะคะกับรอเบิ่งเลขธูป
ค่ะรอให้ฝันก่อนก็เบิ่งเลขธูปก่อน
แต่ตัวนี้เป็นเลขที่เราคิดมาก
คิดมัก
อยากนำ
สินำ
เพราะว่าเราซื้อ93น่ะหลาย
ค่ะ ซื้อหลาย
24 กับ 93นี่มันบ่แม่ทุ่ม
เออ ค่ะ
เป็นเลขที่ยังติดใจอยู่ที่ครับ
ยังติดใจอยู่
หันไปจุดธูปได้มาตรงกับสองคู่นี่จัดหนักเนาะแม่ทุ่มเนาะ
คิดว่าจั่งซั้นล่ะ จัดหนักอยู่อย่างละสองตัว
<laughs>
นี่ก็คือจัดหนักแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ